หาอีหยังอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับบ่าวสนลำเพลิน Official มาแล้ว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 พี่น้องเออเกิดอหย่างขึ้นเนาะ
โอ้จะคือลงทุนให้เนาะอาย
เออ
อ๋อตัวพี่น้อง
มันบอกเห็น มันบ่
ข่อยนี่เป็นคนเห็น
อย่าว่า
ทำใจทำใจเออข่อยนี่เป็นคนเห็น
อีหยังเหรอ
วิธีเฮ็ดหยังอ่ะ
อุ๊ย
อืมอุ้ยเตาเอาขึ้นได้อยู่หั่น
โอ้ย นี่มีอยู่บนนี้เขาดิ
ที่ ที่อยากเอามาน่ะเป็นลงมาหาเขาอยู่นี่เลยเด้
อืม
มองข้างล่างนี่เขาก็ใต้กันไป
โอ้ป้า ไปจั่งซั้น
เอออย่างนี้แหละเห็นไหมคน
อืม
ลงกล้องรู้ว่าที่นี่
ซูมซูมซูม เออ
อ่าถูก
มาบอกเขาอีกในเรื่องหัวที่สาม
แล้วลบลบ เบ้ยมึงเนี่ยน้องกู
ทาแป้งทาแป้ง
อืม ถ้าแป้งเย็นเพิ่นจังมาไว้
เอา เราอยู่ในหันตีนี่
เอายังมายางขึ้นไปหนีมัน
แม่น
อ๋อ
นะก็สิว่าเป็นตัวตรงตรง
ข้อยก็ว่าแม่นอีหยังว่าแม่นผีหลอก
อันอันนี้แป้งอิหยังซั้น
แป้งพออยู่ในมาท้าไปแล้วดีเนาะ
บ่อันนี้เขาอันนั้น
เขาเรียนไป
หมดดิ อ่าพี่ขโมด
ตามพ่อมอดไป
แป้งนี่บนท่าเตาได้ท่าเจ้าของ
อันนี้ฝากยูทูบเบอร์ไม่ได้เด้อนี่เสียแดงๆนี่
ข่อยว่าอั่น
แป้งมาท่าเจ้าของเพราะว่าอาบน้ำต้องท่าแป้ง
ช่องอังเปาลำเพิ่นเอาไปเกี่ยวพี่น้อง
ข่อยว่าแต่งขันหาสักวัน
ดูดิ
พ่อเต่าหยังมันคืออยู่เทิงบก
อันเนี้ย มันหน้านี่ดิ อืมต้องยางงุบง่ายงุบง่ายเลยนี่
อืมแปะ
อืมเบื่อเด้อพี่น้อง
เออล่ะให้ให้เอาหนาคนนั้นลูกเออ
เกิดอะไรขึ้นนะพี่น้อง
ยับอีกยับอีกเออพี่น้องไอ้มือกล่องสมัคร
ดูครับ
รูปบาดเดียวได้เท่าปืด
ใหม่นะครับ แอดมินใหม่พี่น้อง
ปื
เออ
ด หาเอาบัดนี้
ไปเดินไปทางพ่อยุทธทาง
ตาดีได้เด้อพี่น้อง
ออกไปทางออกไปทางที่เออ
รูปสามเทื่อ
อืมเอารูปอีกเจ้าซั่นน่ะ สองบัดนี้
เออ
อ่าเปิดเปิดเปิด
เปิดบัดนี้เปิด
อุ้ยมือแรงเรียกลาวเด้อว่าพร้อมกันเด้อว่าได้เด้อพี่น้อง
อืม
ข้อยเห็นแล้วเดะนี่
นั่น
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 เออ แต่แต่บุญไผบุญมันเนาะ
เนี่ยแต่บุญไผบุญมันเด้อบัดที่เหนียว
ผมว่าว่าข้อยเห็นอิหยัง
เป็นหยัง
ข้อยเห็นเต่า
โว้ย
โอ้ยเนาะ
<laughs> ว่าเถียง
มันก็เห็นคือกันล่ะเห็นแป้ง เห็นอีแป้ง
นี่ผมเห็นตัวนี้เลขศูนย์นี่
เออ
เลขศูนย์เห็นบ่ เลขสามนี่ นี่เลขสามนี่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 
อืม
โอเค
เออนี่
อุ๊ยมันคือ
อยู่ข้างหลังที่เห็นเจ้าของไหมเนี่ย
นี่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 
มันลืมตาแล้วนะ
นี่เลขสามนี่
เอามือจกดูแป้ง
บ่โห
จกปากมันนี่แหม
ลืมตา
เออ
เออนั่นเด้พ่อมันกัดเด้
มุนแล้วฟ้าเหลี่ยมบ่ล่ะบัดที่นี่
แต่มันลืมตาเขาคือสิเห็นมัน
ฟ้าบ่ฮ้อนบ่ได้ออก
หือ
แสดงว่ายายตายแล้วแหละ
โอ้มันคือสิเห็น
เหลือแต่ตา
โอเค
อืม
ได้
เลยลืมตา
มื้อแลงออกฉากนำบ่นี่
ไอ้หมอดสิไปสุพรรณ
เตา
เต่าบ่ เอ้า
ว่าไปถามไอ้หมอด
อีหลีเดะ
บ่ไปถามว่าเตาเตาออกไปนำ
ลองห่อนแดดลองห่อนบ่คือหรือทาแป้งแล้วหลายแท้
โอ้คืออยู่หม้องดีแท้วะ
ยังว่ามี
เนาะ
เหลี่ยมมองเลยเด่นบ่แล้วสิอยู่หันประจำตัว
แสดงว่าอยู่ประจำอีหลีเดะนี่
อืมมนอกโลก
นั่นบัดที่เหนียว ทาให้แล้วบัดเหนียว
<laughs> สิริมงคลเนาะ
แต่ว่าตูบเพิ่นอยู่พุ่น
ฮะ
พุ่นเฮียนเพิ่นหลังใหม่
<coughs>
ใส่หญ้าเต็ม
เอ้ยนะพี่คำมอด
บ้านหลังใหญ่ใส่หญ้าเต็ม
อันนี้อันฝากยูทูบเบอร์แม่เด้อนี่อันแอดมิน
โอ้แอดมินบ่
เออช่องอ่างเปาเด้อนี่ค่ะ
ตื่นไปละ
ตื่นแล้ว
เขาบ่ หาบ่มีผู้ลูกก็เลยว่ามาช่องใหม่มาแต่ไสว่าติ
แม่ช่องใหม่นี่ช่องอ่างเปาเด้อ
ช่องข้างนอกบ่ว่าติ
อืมอ่างเปา
ให้แล้วก็ไปอัน
ปิดเทอมก็เลยให้มา
ไปซูมหาขยายหาเอา
บันทึกงาน
ร้านบ่เป่า
ถึงจะเห็น
เขาเขาบ่แม่นหลานเด้อันข่อยเลยเป็นหลานเขา
เอา
แสดงว่าเพิ่นขึ้นนอนประจำเนาะ
ลูกปู่
แม่น
น้องพ่อแม่ยายเออแม่
เพราะว่าสังเกตเบื้องโกนน่ะมันจะเป็น
ลงมานี่
มันเลี่ยมเลี่ยมดิ
อยู่ประจำ
แต่ว่าข่อยเลี้ยงเขามาแต่เขาเกิดเลย
ไม่ไม่ใช่เพิ่งไปอยู่นะ
เหรอ
อืม
น่าจะขึ้นขึ้นลงลงแหละ
น่าจะอยู่ประจำเพราะฉะนั้นเอาคันว่าเจ้าอยู่นี่อีหลีมื้อแลงสิไปยาม
เหรอ
เอาอย่าเอาเอาไปไว้หันสิพ่อบ่ให้เพิ่นไปลงน้ำบ่
อืม
หกทุ่มหกทุ่ม
บ่ เราอยู่หัน
บ่แม่นถ้าเที่ยเพิ่นอยากลงน้ำเฮ็ดเด้
บ่เราอยู่หัน
บ่บ่บ่
บ่ผู้ใดมาเผา
น่าจะอยู่
เออเราเลยหนีน่ะ
แล้วมีผู้ใดมาเผาอย่างไง
แม่นหันมาพี่หันมาพี่เออหันไป
คนก็จะว่าเผาอหย่าง
หันไปหาดาราช่องเออนั่นน่ะ
เผาไฟเด้
เผาอะไรอ่ะ
แม่นเผาไฟ
เอ้ยเนาะ
เผาปลา ไวไฟก็อยู่พุ่นเนาะ
วันนี้พี่คำมอดจะทำอะไรกินเนี่ย
มันสิแล่นไปบ่ไปไปเด้อ
ก็ทีแรกว่าจะทำซอยจุนะมันมันจุไม่ได้หรอกเพราะว่าเนื้อมันเลย
จะได้คือทายคักทายแบบแท้ ที่ได้ละบ่
ผัดเผ็ด
เวลาเลยเวลา
ผัดเผ็ด
ยา
เขา
ผัดเผ็ด
อย่างเดียวมันสิบ่ลง
เอง
มันเลยเวลาจุไง
พี่เขาไปพี่ก็เอ้าเอฟ
ผัดเผ็ด
ไม่ก็จะทำส้มอีกแหละ
โทรศัพท์มันคือเชื่อมไว้แล้ว
ส้มอีก
แต่มันต้องหากระเทียม
หนึ่งหาโปรศูนย์หาโปร
กระเทียมนี่วัด
นี่นี่ก็เร็วกันแล้ว
นี่นะอยู่
ร้านค้า
ว่า
จอดตรงนี้เลยเหรอนี่
จอดตรงนี้เลย
ยังก็
อ๋ออยู่เย็นเช้าป่ะเนี่ยวันนี้
ตอนเย็นจะได้คุยตลกด้วยไง
แม่ ตัวแล้วเราได้ละ
อยู่เย็นเช้าป่ะเนี่ย
ไม่
เอายามได้เสียสมก่อ
เออ
อืม
ร้องเพลงวิ่งว่าวเสร็จผมก็เก็บของแล้ววิ่งเลย
เฮ็ดถอแล้วในท้ายคลิปเฮ็ด
ไปไหนต่อ
ห้า
อีหลี
สม
ร้อยเจ็ดสิบกว่ากิโล สุพรรณบุรีด่านช้าง
ไปงานเหรอ อ๋อพรุ่งนี้
ไอ้ว่าเฮ็ดสมถอดแล้วในท้าย
งานงานกลางคืนเหรอพี่อ่ะพี่หมอด
ตามเว้นเว้นคนเบิ่งดี
เดี๋ยวพี่ล้างมือก่อน
เขาเรียกเขียวดาราซองเฮ็ดสมแล้วพี่น้อง
โอ้ย
ว่าเป็นหยังมันจังสิกินพอดีกินแมลงพอดี
เนาะ
เนี่ยถ่ายกินนี่
มันห่อนเลย
มาไม่ใช่แล้วอ่านกินนะเนี่ยมาอ่านกินนะเนี่ย
ปะของรักพ่อแหลมมาป่ะน่ะ
หืม
ฮะ
อะไรนะ
ของพ่อแหลมมาน่ะ
คือของพ่อแหลมติ
เออ
อ้ายเจ้าคือบ่ไปยกอันถังน้ำมาจากถังหนึ่งอยู่หามีครัวนั่น
คุณมีน้ำบ่
มีแล้วเนาะลำพังเพิ่นไปดึงเขาบ่เบิดดอกถังบักลาน้ำบักลายถัง เออเพิ่นยังแหลมไว้อาบซั่นล่ะ
อืมเนาะ
เป่า
จ้ะ
อาบหมดรถ
ไม่เอามากินไงอาบก็ค่อยอาบ
ตรงนี้ใช่สระน้ำไหม
เว้ย
ใช่
เอาปล่อยเตาได้อยู่
เห็นปะ
แม่น
แม่น
ปล่อยเตาได้แต่ว่าเจ้าลงมาได้ดอกเขียวปีเลยค่ะ
บ่เกี่ยวได้เหลือง
เขียวเลยล่ะบ่เป็นเหลืองจ้าไปเบิ่งเลย
วันนั้น
มันลึกเหรอ
ว่าสิเพื่อนแม่ไปอาบ
เขียว
น้ำเขียวเลยเหรอเขียวมรกต
แม่นเขียวเหลืองเลย
เออ
เขียวเหลืองอำพันรสกลิ่นวานิลา
เดี๋ยวขี้ตม
ไม่ค่อยก็ได้
บรรยากาศดีแฮง มัก
อากาศดีนะไม่ไม่ร้อน
มื้อนี้บ่ทันฮ้อนเด้เนาะ
ใช่
ร่มรื่นมาก ดอกบ่อบอ้าว
ไม่ร้อนตอนนี้แหละ
ไม่อบอ้าวด้วย
กลางวันนี่
เออ
กลางวันนี่
เออเนาะ นี่ครับพี่น้อง วันนี้เราอยู่ตรงนี้นะพี่น้อง
กินปิ้งปลา
หืม
โอ้ถ้าฝนตกนี่งานเข้าเลย
ไม่ตกแล้ว
ฝั่งนี้ก็ลำบากฝั่งนี้ยิ่งหนักเนี่ยดินเหนียว
นี่เด้อรถผมจอดอยู่นี่นะพี่น้อง หนูกระโพดเนาะ อ้อยจ้อยเนาะ
อุดหนุนนั่นพ่อค่ะ
เจ้
ถ้าเรื่องร้านน้อย
อ๋อ ครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่องบ่าวสนลำเพลิน Official ด้วยนะกดติดตามด้วยนะเธอจ๋า
ฝากด้วยนะคะ
ใช่ฝากด้วยนะคะ แซ่บปะล่ะ
ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
เจ้
มันมัน ไม่หวาน
อืม
ดีนะ ถ้าเป็นเมื่อคืนถ้ามันตกกันเรียบร้อยเลยนะ
โอ้เมื่อคืนยิ่งหนักกว่าเลยนะ
ดินมันน่ากลัวมาก
อันนี้ก็ลมเย็นๆนี่ แต่ไม่มีฝนหรอก ถ้ามีก็ตะโกนเรียกด้วยนะจะขับรถออกไปจอดข้างนอก
ตะโกนไหนอยู่ใกล้เลยสิ
เดี๋ยวจะมาจอดแถวๆนี้
แล้วปลาน้ำไหนอ่ะ
นี่บนรถเดี๋ยวรถมาจอดตรงนี้ลากสายไฟเอา
มึงว่ามาจอดตรงเนี้ย ปลอดภัยกว่าตรงนั้น ดูดินสิดินใหม่เนี่ย
ไม่ เผื่อออกก่อนเขาไง
ก็ขยับมานี่ไง
ก็ออกก่อนเขาอยู่แล้วแหละ
มาแล้วเจ้าของเสร็จ
รถแรงไว้ ครับผมคลิปนี้เท่านี้ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีสวีดา